9 วิธีคิดแบบ Uniqlo สู่ความสำเร็จแบรนด์แฟชั่นระดับโลก วันนี้เอาเคล็ดลับของ Uniqlo มาฝากกันนะคะ ทาตาชิ ยานาอิ หลังเรียนจบปริญญาตรีและเข้าทำงานที่อีออนห้างค้าปลีกที่ใหญ่ที่สุดของญี่ปุ่น กระทั่งต้นทศวรรษ 1970 ทาคาชิ ยานาอิ ซึ่งอยู่ในวัย 20 กว่าปีก็ตัดสินใจลาออก เพื่อกลับไปสานต่อธุรกิจร้านตัดเสื้อผ้าของครอบครัว ซึ่งตั้งอยู่ในเมืองอุเบะ ทางตะวันตกเฉียงใต้ของฮิโรชิมา ผลการบริหารกิจการครอบครัวโดยยานาอิทำให้พนักงาน 6 คนจากทั้งหมด 7 คนลาออก นาทีนั้นยานาอิเริ่มคิดว่าการบริหารธุรกิจไม่ใช่งานที่เขาถนัด 40 ปีต่อมายานาอิเข้าสู่วัย 68 ปี นั่งแท่นประธานบริษัท Fast Retailing บริษัทแม่ของ Uniqlo อาณาจักรแฟชั่นระดับโลก บทเรียนจากการบริหารธุรกิจครอบครัว และความสนใจใคร่รู้เกี่ยวกับการเป็นผู้นำที่ดี กลายเป็นเคล็ดลับสู่ความสำเร็จ ยานาอิเป็นคนค่อนข้างเก็บตัว เขาเป็นหนอนหนังสือที่ชอบอ่านชีวประวัติบุคคล โดยเฉพาะนักธุรกิจที่เป็นตำนาน เช่น โคโนสุเกะ มัตสุชิตะ ผู้ก่อตั้ง Panasonic และโซอิจิโร่ ฮอนด้า ผู้ก่อตั้ง Honda Motor หนังสือประเภทนี้เปรียบเสมือนกรณีศึกษาด้านการบริหารธุรกิจ และทำให้เขาได้เรียนรู้จากประสบการณ์ของคนอื่น นอกเหนือจากการอ่านภูมิปัญญาที่เรียนรู้ยังมาจากการเดินทาง ยานาอิชอบวัฒนธรรมของคนหนุ่มสาว เขาจึงเดินทางไปอเมริกา อังกฤษ และยุโรปบ่อยๆ เพื่อสำรวจว่าคนในอุตสาหกรรมเสื้อผ้ากำลังทำอะไรอยู่ นักธุรกิจที่เขาชื่นชอบมากที่สุดคือเลสลี่ เร็กซ์เนอร์ เข้ามาบริหารแบรนด์ชุดชั้นใน Victoria's Secret จนสามารถทำรายได้ถึง 1 ล้านล้านเยนในเวลาอันสั้น เขายังศึกษากลยุทธ์ของแบรนด์ Next ในอังกฤษที่ทำยอดขายต่อปีจาก 2,000 ล้านเยนพุ่งไปที่ 200,000 ล้านเยนในเวลาเพียง 8 ปีค่ะ การเดินทางไปเปิดหูเปิดตาทำให้ยานาอิฝันอยากสร้างธุรกิจให้เติบโตทัดเทียมแบรนด์ตะวันตกเหล่านี้บ้าง แต่ตอนนั้นธุรกิจครอบครัวที่เขาดูแลเป็นเพียงร้านเสื้อผ้าผู้ชาย ในจังหวัดที่มีประชากรเพียง 1.7 แสนคน เขาจึงตั้งเป้าว่าหากขยายร้านได้ 30 สาขา และทำรายได้สัก 30,000 ล้านเยนก็ดีถมไปแล้ว กลับกลายเป็นว่ายานาอิมาไกลมาก ปัจจุบันบริษัท Fast Retailing ของเขามีพนักงาน 110,000 คน ร้าน Uniqlo มีจำนวน 1,920 สาขาทั่วโลกเกินกว่า 1,000 แห่ง เป็นสาขานอกญี่ปุ่น โดยตลาดหลักอยู่ที่จีน ฮ่องกง และประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และรายได้ 47% มาจากธุรกิจต่างประเทศ ทั้งนี้หากถอดรหัสความสำเร็จจากหลักและวิธีคิดและการบริหารกิจการของยานาอิจะประกอบไปด้วย 1. อย่ากลัวการล้มเหลว เพราะถ้าไม่ลองก็ไม่เกิดการเรียนรู้ แล้วความสำเร็จจะมาได้อย่างไร Uniqlo เองก็เคยขาดทุนย่อยยับในตลาดจีน สหรัฐและยุโรปมาแล้วนะคะ แต่ยานาอิมองว่านั่นคือความท้าทาย ต้องคิดหาวิธีการในการฟื้นสถานการณ์ 2. รู้จักคู่แข่ง ยานาอิศึกษากลยุทธ์การแข่งขันโดยซุ่มศึกษาแบรนด์ระดับโลกอย่าง H&M Marks Spencer และ Gap ดูว่าแบรนด์เหล่านั้นบริหารดีหรือพลาดอย่างไร แล้วเรียนรู้จากตรงนั้น 3. เข้มงวดกวดขันค่ะ การเป็นคนง่ายๆสบายๆ ไม่ว่ากับตัวเองหรือผู้ใต้บังคับบัญชา อาจไม่เป็นผลดีนัก บางครั้งก็จำเป็นต้องใช้ไม้แข็งและกดดัน เพื่อให้การทำงานมีการพัฒนาและเติบโตขึ้นค่ะ 4. ต้องปรับตัวหากไม่อยากเป็นจุดอ่อนที่ถูกกำจัด นี่คือคัมภีร์ที่พนักงาน Uniqlo ทุกคนยึดถือค่ะ การเปลี่ยนแปลงนั้นสำคัญและเลี่ยงไม่ได้ หากไม่ปรับตัวก็อาจจะอยู่รอดได้ ลงเอยด้วยการถูกขจัดออกค่ะ ดังนั้นก็คือต้องปรับตัวอย่าเป็นจุดอ่อนนะคะ 5. ความผิดพลาดไม่ใช่เรื่องเลวร้าย แถมยังอาจเป็นโอกาสอันดีก็ได้ค่ะ เหมือนตอนที่จดทะเบียนเครื่องหมายการค้า ยานาอิตั้งใจใช้ชื่อว่า UNICIO นะคะ Uniqlo ย่อจาก Uniqlo Clothing แต่เจ้าหน้าที่เขียนผิดเป็น UNIQLO ก็เลยเป็น Uniqlo ในปัจจุบันนี้ค่ะ ซึ่งยานาอิไม่ได้มองว่าเป็นปัญหาใหญ่ สุดท้ายก็กลายเป็นแบรนด์ที่แจ้งเกิดในวงการแฟชั่นขึ้นมา 6. ไม่สายที่จะเริ่มต้นใหม่ อย่ายึดติดรูปแบบเดิมหากมันไม่ work ค่ะ ตอนเริ่มธุรกิจแรกๆ สินค้าของยานาอิคุณภาพต่ำ ทำกำไรน้อย เขาตัดสินใจทำแบรนด์เสื้อผ้าเอง โดยควบคุมคุณภาพและขั้นตอนการผลิต ถือเป็นการวางคอนเซปต์ใหม่หมดจนนำไปสู่ความสำเร็จในปัจจุบันค่ะ อย่างจะเห็นได้นะคะของ Uniqlo เองคุณภาพดีมากๆ เนื้อผ้าดีมาก cutting ดีมากๆ จนทำให้กลายเป็นที่นิยมนะคะของหลายๆประเทศและในญี่ปุ่นเอง 7. เติบโตช้าแต่มั่นคงค่ะ อย่าพยายามขยายธุรกิจเร็วเกินไปโดยไม่ดูสภาพแวดล้อมตามความเป็นจริง ตอนที่ Uniqlo รุกตลาดอังกฤษตั้งเป้าหมาย 50 สาขา แต่กลับลงเอยด้วยการทยอยปิด 16 สาขา เพราะขาดทุนจนต้องยอมถอยมาตั้งหลัก ปัจจุบันร้าน Uniqlo ในอังกฤษแม้มีเพียง 10 แห่ง แต่ก็ทำกำไรทุกสาขาค่ะ 8. ลงไปคลุกวงในบ้าง ในการทำงานเป็นเรื่องที่ดี ที่คนคอยช่วย แต่การจ่ายงานให้ผู้ใต้บังคับบัญชาทำโดยไม่เหลียวแลนั้นเป็นเรื่องไม่ควรทำค่ะ อย่างน้อยผู้บริหารควรใส่ใจรายละเอียดต่างๆ เพราะรายละเอียดคือหัวใจของทุกสิ่ง และทุกสิ่งทุกอย่างจะปรากฏให้เห็นในรายละเอียดค่ะ ก็คือเราต้องเข้าไปใส่ใจลูกน้อง เข้าไปคลุกวงในบ้างนะคะ เพื่อที่เราจะได้รู้ถึงปัญหาค่ะ 9 ชีวิตแสนสั้น เดินหน้าทำตามความฝัน เราไม่รู้หรอกว่าวันไหนจะเป็นวันสุดท้ายในชีวิต ดังนั้นนะคะ หากมีเป้าหมายจงพยายามทำให้เป็นจริง ยิ่งเริ่มเร็วยิ่งดี หากทำไม่สำเร็จอย่างมากก็แค่เสียใจ แต่อย่างน้อยก็ยังได้ลงมือทำค่ะ และนี่นะคะก็คือเคล็ดลับนะคะของ Uniqlo ค่ะ 9 เคล็ดลับนะคะ ที่เอามาฝากกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ แง่คิดดีๆนะคะ เคล็ดลับความสำเร็จของคนที่ประสบความสำเร็จนะคะ ช่องของโค้ชเอก็จะมาฝากกันในทุกๆวันนะคะ ฝากไว้นะคะ ช่องโค้ชเอสอนการเงิน การเงินง่ายถ้าคุณเข้าใจชีวิตโค้ชเอ Easy Money